ในคลิปนี้นะครับ เรามาทำความรู้จักกับ Lagombi หรือพี่ต่ายยักษ์ของเรานะครับ
人里離れた雪の原。捕らえたるは噂の野獣、うさぎか熊か。いなその得体は雪に血を塗る羅刹なり。
สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับ หลังจากที่ทุกคนได้ดู intro เปิดตัวไปแล้วนะครับ รู้สึกยังไงบ้างครับสำหรับผมนะ ผมรู้สึกว่ามันน่ารักมากกว่าน่ากลัวซะงั้นไง โดยขนาดใหญ่ที่สุดที่ผมเคยเจอนะครับ จะอยู่ประมาณ 567.11 เมตรนะครับ คือมันเป็นขนาดที่ใหญ่มากนะสำหรับผมที่เจอพี่แกมาครั้งหนึ่งนะครับ อ้อโดยพี่แกนะครับจะมีขนที่หนานะครับ ไว้ใช้สร้างความอบอุ่นให้ตัวของแกเองนะครับ แล้วก็ยังมีชั้นไขมันที่หนายิ่งทำให้พี่แกอบอุ่นขึ้นไปอีกนะครับ ซึ่งโดยรวมนะครับสภาพแบบนี้เหมาะกับการอยู่พื้นที่เขตหนาวจัดมากๆเลยครับ ในบางครั้งนะครับ ถ้าคุณสำรวจพื้นที่อยู่ คุณอาจจะเห็นพี่แกสไลด์ผ่านหน้าคุณไปก็ได้นะครับ แล้วก็เนื่องจากพี่แกเป็นสัตว์ที่อยู่บริเวณพื้นที่ที่มีความหนาวเย็นเป็นอย่างมากนะครับ พี่แกจึงแพ้ธาตุไฟ และพี่แกก็แพ้ธาตุสายฟ้าด้วยนะครับ โอ้ยมีเสียงกลด้วยพระเจ้าจอร์จเฮ้ยเมื่อกี้เสียงกลมันจริงๆนะ โดยจุดที่จะโจมตีพี่แกให้เห็นประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ ผมแนะนำให้โจมตีบริเวณส่วนหัว ขาหน้า แล้วก็บริเวณท่อนบนเป็นส่วนใหญ่นะครับ หรืออีกที่หนึ่งที่เหมือนจะแพ้ทางก็ไม่แพ้น่าจะเป็นส่วนขาหลังเนาะ โดยท่าการโจมตีของพี่ต่ายหรือ Lagombi นะครับ เอ้ย lagombi พี่แกจะมีท่าโจมตีตั้งแต่ Slide Attack Snowball Attack Jump Attack แล้วก็ Cloud Sweep นะครับ ซึ่งแต่ละท่าของพี่แกนะครับสามารถใช้คอมโบพร้อมกันได้อย่างต่อเนื่องเลยนะครับ โดยรวมนะครับ lagombi หรือพี่ต่ายยักษ์ของเรานะครับ ก็เป็น monster ประเภท monster เริ่มต้นเนาะ แต่ว่าจะมีความยากเพิ่มขึ้นมานิดนึง จะยากกว่าพี่หมีขึ้นมานะครับ โดยท่าคอมโบต่างๆของพี่แกนะครับ จากท่าโจมตีต่างๆของพี่แก พี่แกจะใช้ท่าพวกนี้นะครับในการคอมโบใส่เรา โดยผมรับรองครับว่าถ้าเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยจะวนท่าหมุนตัวกับท่าสไลด์เป็นประจำแน่นอนครับ โดยวิธีการเอาชนะพี่แกนะครับ ก็ไม่ยากครับ พยายามหาจังหวะแล้วก็เข้าไปโจมตีนะครับ แต่บางช่วงก็มีที่พี่แกเหนื่อยเหมือนกันนะ หรือเราจะใช้ประโยชน์จากพวก trap ก็ได้เหมือนกัน เป็นการหยุดชะงักพี่แกแล้วก็เข้าไปโจมตีเหมือนที่ผมทำกับพี่หมีนะครับ แต่ในรอบนี้ผมน่าจะไม่ได้ทำนะ ส่วนการต่อสู้เป็นยังไงก็รับชมได้เลยครับ เอาเลยอิซุชิ นั่นแหละที่ต้องการสวยพี่ชาย ไม่รอบนี้ดูพี่แกดุจังเลยฮะ อีกรอบนึง แล้วก็ไม่พุ่งมา มันคืน stamina รู้ไหม เรียบร้อย เออทำไมไม่จับวะ <laughs> ลืม